ตอนนี้กำลังสร้าง เยี่ยมองข้ามกันได้ไหม
มาสวัสดีทุกคนนะครับเนี่ยเทปลงระบาดในคนนี้บนไหนไม่ดีครับผม
ตั้งแต่ผมเจอมานะเกมนี้ดีว่ะอยากให้ทุกคนเนี่ยรีบโหลดมาเล่นกันเลยนะเว้ยที่มันสนุกจริงๆอะคือนี่มันนั่งเล่นมาแบบชั่วโมงแล้วเพิ่งรู้ตัวว่าต้องอ่านคลิปอะมันเพลินจริงกูไปดู
AFK Journey ที่ไม่ใช่เกม idle อย่างที่คุณคิดแต่มันคือเกม อาร์ พี จี แนวแฟนตาซีแบบ Open World ที่มีภาพเป็นเอกลักษณ์ภาพสวยและไฟล์เกมที่มีขนาดเล็กมากเมื่อเทียบกับคุณภาพไม่กินพื้นที่ที่เครื่องเป็นเกมที่เล่นได้ชิลๆสบายๆแถมยังมีเนื้อเรื่องที่น่าติดตามทุกอย่างในโลกทั้งตัวละครและเนื้อเรื่องเชื่อมโยงกันอีกด้วยแต่ถ้าสายฟาร์มอยากผจญภัยก็มีคอนเทนต์ให้สำรวจมากมายในโลกอันกว้างใหญ่
เช่นแก้ปริศนาหาหีบสมบัติลง dungeon มีฮีโร่แจกให้ฟรีๆ
เพีย
และไม่มีโฆษณามากั้นให้ขัดใจมีมิติที่เพิ่มมากขึ้นด้วยเกมภาพแนวนอนกันได้บน
ที่เล่น
พี ซี
อย่าลืม
ลืมโหลดกันเยอะๆนะครับพี่ๆ AFK Journey โหลดได้แล้ววันนี้เล่นได้ทั้ง
นี้
iOS Android Google Play
กู และ
จากเว็บไซต์สำหรับ พี ซี C C
จะรออะไรกันล่ะพวกเราเกมดีขนาดนี้
เออเฮ้ยเกมนี้มีสุ่มกาชาด้วยนะเดี๋ยวเรามา test ดวงกันดีกว่าว่าจะดวงดีมากินง่ายหรือเปล่า
อ่าแล้วคุณมาดูเข้ามาในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมบอกเลยว่าภาพสวยมากนะ
คุณไปดูคุณดูนี่นี่ภาพเกมมือถือนั้นเนี่ยมีคัสซง cutscene นะครับเนื้อเรื่องเนี่ย บอกเลยว่าถ้าใครตามเนี่ยเพลินๆแน่นอนนะพอดีแบบพี่เล่นเพลินไปหน่อยตอนแรกพี่มาลองเล่นสักชั่วโมงหนึ่งอะแล้วมันมันมันเพลินเกินไง พี่ก็เลยอัพเวลจนโอ้ เวลร้อยเก้าเอ็ดเราต้องยืนตำแหน่งดีๆอ่ะเนี่ยสมมติอย่างเงี้ย ใช่ป่ะเราก็ต้องยืนว่าเอาตัวแท้งเนี่ยมายืนนำหน้าไว้เพราะว่ามันจะได้ค้ำให้ตัว damage เราได้ในทีมเนี่ยผมมีตัวนักเวทเนี่ยสองตัวนะครับแล้วก็จะมีตัวธนูหนึ่งธนูเนี่ยมันยิงแรงโอเคประมาณนี้เสร็จปุ๊บเรากดต่อสู้ได้เลย การกดต่อสู้ก็ง่ายๆครับมีทั้งคูณสองแล้วก็เออเล่นเองก็ได้หรือว่าเล่นอัตโนมัติก็ได้แต่พอดีแบบเวลผมเยอะเกิน นะอันนี้เพลินจริงๆอันนี้นั่งเล่นแบบ เวลร้อยเก้าสิบอ่ะคือมัน คือเกมมันสนุกเกมนี้เนี่ยมี map หลาย map นะครับก็เนี่ยมีทั้งดูดิ map มันกว้างมากนะครับดูดูนะ นี่ศิลาศักดิ์สิทธิ์นะเนี่ยเป็นหมู่บ้านนะครับคือ map เกมนี้มันทำสวยจริงว่ะคุณผู้ดูบอกเลยว่าไปสำรวจกันให้อย่างสนุกสนานนะคุณผู้ดูแล้วก็มีประจนภัยด้วยเนี่ยมันก็เลยแบบเป็นทรงแบบนี้เลยผมไม่เคยเล่นเลยนะเกมอย่างเงี้ยจริงๆฮีโร่ในเกมนี้มีเยอะมากๆคือเกมมันมีระบบที่เรียกว่าการสั่นพ้องมันสามารถสั่นพ้องก็คือเฉลี่ยเลเวลนั่นเองสมมุติว่าเนี่ย เลเวลร้อยเก้าสิบเอ็ดใช่ป่ะ เรากดเอาเวลตรงนี้อันนี้เวลสองร้อยหนึ่งใช่ไหมมันจะคิดเวลของตัวที่เวลต่ำที่สุด ก็คือสมมติเนี้ยมันร้อยเก้าสิบเอ็ดใช่ป่ะมันก็จะอยู่ที่ร้อยเก้าสิบเอ็ดไม่ว่าคุณไปดูจะเอาตัวใหม่มานะหรือว่า อ่าไปเปิดได้ตัวอะไรมาก็ตามถ้าอยู่ในทีมเรามันจะเป็นเวลเท่ากันหมดไม่ต้องมารีตัวนะครับถือว่าเกมเนี่ยทำได้ดีคือตัวมีแค่นี้เพราะว่ายังไม่ได้ไปสุ่มกาชาเลยเดี๋ยวมาสุ่มให้ดูในคลิปนี้ตอนนี้ผมมีตั๋วอยู่ประมาณสองร้อยสิบหกใบนะครับสำหรับตั๋วแดงนะแล้วก็เป็นตั๋ว ที่ทำ quest นะครับเราไปที่บ้านลึกลับนะครับเสร็จแล้วเราสุ่มได้เลยนะร้านเหล่าขุนนางนะครับนี่เป็นการสุ่มฮีโร่นะการสุ่มฮีโร่เนี่ยจะมีทั้งหมดสี่ตู้นะตอนนี้หกสิบครั้งเนี่ยมันจะได้ตัว S แน่นอนนะตู้นี้รับประกันการสรรหาสามสิบครั้งเลือกฮีโร่อ๋อก็คือเลือกตัวได้นะครับเดี๋ยวเราสุ่มนี้ก่อนอุ้ยมันมี tier S ด้วยไอไอสิงโตมึงมาดิกูเลือกกูเลือกตัวที่แบบตัวแจ่มเว้ยแจ่มไว้ก่อนพ่อสอนไว้มา เอาละโปรยจดหมายมาลุ้นกันครับจะเป็นทองหรือเปล่าครับในโลแรก ทองมาแล้ว
Be grateful that you're allowed an audience.
เย้ แจ๋ว อุ้ยนี่มัน อุ้ย ชุดดำ เซเซียล อุ้ย ดวงดีว่ะ ไปกันต่อ มา ทองอ๋อนี่ม่วงแล้วม่วงแล้วม่วงแล้วไปเลยม่วงแล้วข้ามเลยมีตัวแท้งมาหนึ่งตัวนะครับได้อยู่ตัวนี้ดีมันเพิ่มโล่ให้เพื่อนได้เก่งเก่งไอเนี้ย เดี๋ยวเราอัพเป็นทองได้ไม่เป็นไรทองเออเอาดีมาว่ะกดสามมาสองไอ้นุ่นตัวอะไรวะ ดูดิขอสาวสาว สาวสาวๆเลยในทีมอะ เฮ้ย ใครวะ เฮ้ยสโมกี้กับเมียกี เมียกี มึงใครเนี่ยเฮ้ยมันมีแดงป่าวะอยากเห็นแดงว่ะแรงเอสอะมันต้องมีสีแดงดิผมไปดูคนอื่นเล่นมามันมีสีแดงด้วยนะไม่รู้ว่าตู้นี้มันมีหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดู หัวนี้ไม่มีแล้วกดข้ามเลย วิตัวใหม่ตัวใหม่มามิราเอลอ่ะมาเรามาดูตู้นี้ต่อ ตู้นี้เนี่ยมันใช้เพชรนะกูดูนะอู้ ขอขอสองทีแล้วกันนะขอสองทีใช้เพชรเยอะว่ะ โอ้เกลือ โอ้กูตู้นี้ของจริงว่ะคุณดู ขออีกทีขออีกทีเฮ้ยมาหน่อยมาหน่อยโชว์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 หน่อยไม่มาไอเข่านะสามสองหนึ่งไปโชว์หน่อยโชว์หน่อย ได้อีกสองที อีกสองที ลูโดวิดการันตีแล้วนะเนี่ยไม่มีหลายธาตุด้วยเนี่ย มันตัวอะไรไม่รู้ว่ามันน่าจะเก่งอะ เอาหน่อยนุ่มไป โอ้ อะไม่เป็นไรดีนะมันยังอยู่ในการันตีนี่กูฟาร์มเพชรมาทั้งวันเลยเนี่ยวันเนี้ยขอบคุณมากนะครับการันตี อืม ปะโท เฮ้ยเราได้สถานีดูดาวด้วย คือมันน่าจะเข้าเงื่อนไขอ่ะคุณไปดู อันนี้ดูดาวคือทำอะไรวะ ที่บอกว่าได้เลยนะ โอ้อลังการจังวะ อ๋อมันใช้อันนี้ แต่เราดันไม่มีแล้วดิอ๋อมันเลือกได้เลยโอ้ อุ้ยนี่มันธาตุอะไรวะ ธาตุแสงธาตุมืดหรอ อุ้ยไม่เคยเห็น อุ้ยตัวไหนดีอ่ะคุณดูไม่รู้อุ้ยเชี่ยเอาตัวใหม่เลยแล้วกันเอาธาตุแสงก่อน เชี่ยแต่ว่าผมสุ่มไม่ได้ว่ะ ไม่ไม่มีนะไม่มีนะอันนี้เชี่ยอุ้ยเท่ว่ะไป arena ได้เวลาตบคนเล่นแล้ว มาขอแบบหนักๆเลยนะแจงแต่ระหว่างนั้นเนี่ยเรามาจัดตั้งรับไว้ก่อนมันมีตั้งรับด้วยคุณไปดูหน้าคุ้นๆเราใส่มาเลยนะเรา refresh ได้ห้าครั้งใช่ไหมอุ้ยคนนี้สามแสนว่ะคนเกาหลีเชื่อไหมพลังมันเยอะจังวะอุ้ยสามแสนสองเก้า พอดีเจอหน่อยนะ นายเกาหลีอ่ะขอเจอหน่อยนะครับเนี่ย อุ้ยกระจายด้วยว่ะกูกูเป็นกลุ่มเลยปกป้องกันไว้อ่า ปกป้องกันไว้นะไอ้หนู โอเคขอเดือดเดือดไป ไปลุยแทงตัวเดียว และเราใส่แล้วอ่าตอนนี้มีการใส่นัวเกิดขึ้นครับดูครับโอ้แตกไปหนึ่งครับล้มครับโอ้โดนแทงครับแล้วแทงผมใส่ฮิวใส่ก่อมาแล้วดูครับกด ulti หูกัดทีละแปดพันแปดหมื่นแล้วก็อันนี้ครับ skill เข้ามาโดน stun นัวครับโปกปากโปกปากนี่ยังไงกันดีโอ้แล้วซับเราอย่างตึงดูเปิด ulti รัวๆซับเรามี ulti เราใช้ ulti แล้วธนูธนูในตำนานทำอะไร เอามึงทำอะไรวะเอ้ากูไม่รู้ตอนนี้กูงงไปหมดอูแล้วกัดอีกแล้วกัดแล้ว stun เอาแล้วตัวนี้แช่ ulti แล้วจับการแช่แข่งกันทั้งทีครับแล้วก็เข้าไปกัดครับผมโอ้เกาหลีไม่รอดแล้วแบบนี้เรียบร้อยแล้ว ว้าว โดนแล้วโอ้เกาหลีครับโอ้ยโดนรูปคมครับโดนโดนน้ำกุยรูปคมครับผมอยากเจอกายหงิดว่า กูเจอมึงได้แค่คลิปนี้คลิปเดียวเท่านั้นนะที่แบบว่าพอจะซัดได้อยู่อ่ะอุ้ย อุ้ยอันนี้พลังเยอะกว่าเราอีกแม่ง YouTube ด้วยว่ะดับซ่าผมทีนะ อุ้ยเวลเยอะกว่าด้วยเวลเยอะกว่าหนึ่งว่ะก็แล้วไงอ่ะอะจุกรูไป มาอาเจอยูทูบเบอร์จีนครับแล้วซัดแบบโอ้โลครับอุ้ยหิวเลือดเด้งกันมาหิวไหวเปล่าครับเหมือนพยายามหิวอยู่ครับแล้วเราพยายามเข้าไป stun อุ้ยโอ้โหแต่มันโอ้โหมันหิวแรงจังวะอุ้ยมันมีเร่งมันมีเร่งเหมือนกันโอ้โหแล้วเลือดมันมาอีกแล้ว โอ้โหแล้วมีเสกอะไรมาไม่รู้ครับแล้วเราเร่งคืนบ้างครับนี่โกนตีมาเร่งเหมือนกันครับอ่าต่างคนต่างเร่งครับต่างคนต่างเร่งอุ้ยแต่เลือดมันเต็มแปะเลยอะไอ้นนท์เฮ้ย เฮ้ยมันเลือดไม่ลดเลย เฮ้ยมึงโกงมะเนี่ย เฮ้ยเลือดไม่ลดเลย เฮ้ย อุ้ยเอาล่วงไปหนึ่งตัวครับอ่าแล้วเมื่อกี้เลือดไม่ลดตอนนี้ตัวแทงยืนรับหลับไปแล้วครับและเรามาแล้วได้เวลา stun นัว stun นัวสัวเปล่า อุ้ยแล้วมันพยายามดูดเลือดรัวๆโอ้โหดูมันพยายามดูดเลือดอยู่แล้วเรายังไง stun อ่าตอนนี้ตอนนี้ stun งงมันหมดนะครับตอนนี้ stun สองตัวแล้วเรา stun ได้สองตัวแล้วก็ยังไงกันดีก็ตีไอตัวขี่หมีไอตัวขี่หมีจะโดนหรือเปล่าเอามาปะฟานตีผัดกันมาโอ้ยเราเราลงไปหนึ่งตัวเอาตัวแทงเราตายแล้วงานเข้าแล้วตอนนี้อ่าแล้วก็ตัวแทงเราไปแล้วจะใครจะอยู่ใครจะไปครับเอาตอนแล้วเราก็ไปกันสองแล้วสองสองแล้วตัวธนูเอ้ยไอตัวที่ใจธนูเฮ้ยจะชนะเว้ยกูชนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชนะได้ไงวะวิคนมันแล้ววะ กูสู้ได้ทุกคนนะในโลกใบนี้มาดิ <laughs> มาอันนี้มาโดนหน่อยดิมามาครับคู่สุดท้ายครับหมดสิทธิ์แล้วอันนี้ไม่เหลืออะไรแล้วโหนี่เวลมันน้อยอ่ะเดี๋ยวเราต่อให้หน่อยแล้วกันเอาเอาเอาคนนี้ออกนะไอ้จิ้งจอกเนี่ยมันเก่งเกินว่ะเฮ้ยไม่คิดเลยว่าจิ้งจอกจะเก่งนะเอ้ยนี่นี่ลองไอ้ตัวนี้หน่อยนี่นี่นี่ตัวที่เราเพิ่งสุ่มได้มานะครับอ่ะกูใส่มั่วนะมาลองดู เดี๋ยวเราแพ้เนี่ยหายนะ เฮ้ยมันมีตัว stun ด้วยเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยโอ้โหนั่นไงโดนแล้ว วิเนี่ยยิงอยู่ยิงอยู่ไอ้มันทำอะไรวะอ๋อมันเอาปืนยิงเท่ๆอ่ะ โอเคเร่ง ให้ดูดิได้ ulti ป่ะเฮ้ยเรา ulti ได้ละ โอเคตายหนึ่งแตกหนึ่ง แตกหนึ่งแล้วตอนนี้อ่าแล้วใส่โล่ครับกลางโล่ให้เพื่อนนะอย่างนี้หนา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 ผมยืนเป็นปีแล้วก็โดนระเบิดครับผมโอ้โหแล้วตายไปครับ skill ใคร skill ไม่รู้มั่วหมดโอ้ยตัวนักดาบไอ้นี่มันตัวเกินใหม่เปล่าวะเมื่อกี้เนี่ยแล้วอ๋อเรียบร้อย เอ้ยอยากเจอกายหงิดว่า อย่าเลยเมื่อกี้เราเคลียร์หมด arena ไปแล้วไปบททดสอบตำนานกันดีกว่าจะเป็นการขึ้นหอคอยคือหอคอยวันอื่นเนี่ยเขาจะเปิดเป็นวันๆนะเนี่ยแต่ละชั้นก็จะมีของให้นะครับเนี่ยไหมถ้าเป็นแบบนี้ก็คือทุกตัวเนี่ยคุณได้ใช้งานแน่นอนนะคุณไปดูคุณไม่ต้องกลัวนะว่าจะไม่ได้ใช้ เพราะว่ามันมีหอคอยให้เล่นนั่นเองโอ้โหได้ใช้ทุกตัวเลยต่อไปนะเป็นโหมดการดวลทรงเกลียดนะเล่นโหมดนี้เนี่ยก็จะใช้ฝีมือที่ค่อนข้างเร้าใจหน่อยเพราะว่าเราไม่รู้ไงว่า ทีมตรงข้ามเนี่ยเขาจะยืนยังไงนะเพราะว่ามันเป็นการสุ่มนะคุณไปดูอ่ะผมจะยืนอย่างนี้แล้วกัน ครับ เผยกระบวนแล้ว เฮ้ย เอาหรือเปล่าวะหรือว่าสามสาม อ้าวเฮ้ยกูไม่ได้เอาอีก กูตายนี่ไงเราจะมีถ้วยนะครับก็คือมีถ้วยสิบถ้วยนะถ้าครบสิบถ้วยเราก็จะได้ของที่เยอะขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็แต่ละเกมเราก็จะมีรายได้ด้วยนะเอาไว้ซื้อของต่อนะต่อไปเขาวงกตมนตราอันนี้เนี่ยมันจะเป็นการผจญภัยเลยนะคุณไปดูเขาวงกตมนตราเนี่ยเดี๋ยวลองเข้าไปดูนะจัดทีมแล้วก็เข้าได้เลยนะครับอันนี้ผมจัดไว้แล้วมันก็จะให้เราเลือกนะว่า ถ้าเราเลือกทางนี้เราจะได้ buff อะไรมันไม่มีฮิวเลือดนะหมวดเนี้ยต้อง balance ดีๆอ่ะอย่างเนี้ยถ้าเราเอาชนะเพื่อรับคริสตัลใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราเลือกฝั่งนี้เราก็จะได้ buff เพิ่มแล้วเราก็เรียงเหมือนเดิมเลยไปสู้ต่อ ประมาณนี้ประมาณนี้ผจญภัยไปเรื่อยๆอุ๊ย กิวหงิดว่ะขอเขาร่วมดี <laughs> อันนี้เนี่ยเป็นกิวนะครับคือเราต้องมีกิวก่อน นะถ้าเรามีกิวเนี่ยเราจะสามารถที่จะต่อสู้ในกิวนะครับใช้ไก่ในการต่อสู้เมื่อกี้มีน้องไก่สิบสองอันนะครับ ก็มีจำกัดนะถ้าน้องไก่หมดก็คือเราก็ลงไม่ได้แล้วนะครับเราก็จะมีสมบัตินะครับให้เรารับของด้วยนะถ้าเราเวลหนึ่งเวลอะไรเนี่ยเราก็จะได้ของพวกนี้ด้วยนะครับนี่เห็นไหมของดีนะวุ้ยได้ตั๋วไปสุ่มอ่ะอย่าลืมหากิวกันด้วยนะครับอ่ะเป็นไงบ้างคุณไปดูโหบอกเลยว่าโคตรมันอย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันเยอะๆนะเกมนี้นะดาวน์โหลดกันได้แล้ววันนี้นะคุณไปดูทั้งบน iOS Google Play และจากเว็บไซต์สำหรับ พี ซี อย่างที่ผมเล่นอยู่ก็เล่น พี ซี นะคุณไปดูภาพมันก็จะเป็นแนวนอนนะครับสวยงามแน่นอนประทับใจไฟล์ไม่ใหญ่และช่วงเปิดตัวเนี่ยทางเกมเนี่ยจะมอบฮีโร่ให้เลยนะครับสี่สิบตัวนะฮีโร่ทั้งหมดนะทุก tier ไปเลยฟรีๆให้ผู้เล่นได้สัมผัสกับกลยุทธ์นะครับการต่อสู้ที่หลากหลายนะโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยจะมีแจกฮีโร่นะครับให้ฟรีทุกตัวโดยแค่ login เท่านั้นและถ้าทำกิจกรรมอีเวนต์ในเกมไปเรื่อยๆนะคุณผู้ดูคุณจะได้รับการสุ่มฮีโร่นะฟรีอีกมากกว่าสี่ร้อยห้าสิบครั้ง อ๋อแล้วก็อย่าลืมนะครับใส่โค้ดนี้ด้วยนะเพื่อรับเพชรนะครับสองร้อยเพชรและก็ สองหมื่น เหรียญนะสำหรับ ไอ จี Facebook แล้วก็ YouTube AFK Journey นะลิงก์ description ได้เลยนะครับผมใส่ไว้ให้แล้วคุณดูไปติดตามข่าวสารกันได้นะอย่าลืมนะครับโหลดมาเล่นกันเยอะๆนะสำหรับ AFK Journey เจอกูแน่แม่จ๋าเฮ้ยสนุกจริงสนุกจริงแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ โหลดมาเล่นเยอะๆนะเว้ย เกมเขาดีจริงกูไปดู โคตรเพลินเลย